เคยคิดที่จะเป็นเพศที่3ไหม
ก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้นะครับ อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับหากพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีคือเลย <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมอะไรเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับ Q&A ที่ผมให้เพื่อนๆไปครับ คือถ้าใครติดตามผมจริงจะรู้ว่าผมค้างที่ 59 ซับ นานมากๆนะครับ และอยู่ดีมาขึ้น 61 ผมก็เลยแบบดีใจ ตบมือตบมือ แต่ปกติคนทั่วไปครับ เขาก็จะ1,000 ซับเปิด Q&A ล้านซับ10 ล้านและพวกนี้ ไม่อะผม 61 ซับพอ ผมขี้เกียจรอ ก็ผมได้ทำการส่ง ไปบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าให้ถามอะไรก็ได้ คนละ 3 ข้อนะครับ ก็มีพวกต้าพิญญาอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็มี น้องข้าวปุ้นที่เคย collab กับผมด้วย เดี๋ยว อันนี้ผมถามเขาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดและอ่านแล้วก็ตอบให้ดูกันตอนนี้เลยนะครับ ไป คนแรกนะครับ จาก กล้านะครับ กล้า มีแรงบันดาลใจอะไรในการทำ YouTube ก็1เลย ว่าง 2 อยากมีตังค์ ข้อ2นะครับ ทำไมอยากดัง ทำไมอยากดังเหรอ เอาจริงก็ ไม่ได้อยากดังอะครับ คืออยากมีคนติดตามไม่จะได้มีเงิน เพราะว่าต่อให้ดังไปช่องผมเป็นช่องปิดหน้าไง ไม่เปิดหน้าให้ใครเห็น ต่อให้ดังไปก็ไม่มีใครรู้จักอยู่ดี ก็ ไม่ได้อยากดังครับ ถ้าไม่ได้ทำ YouTube จะทำอะไร กิน นอน Netflix เล่นเกม เข้าใจนะ คนต่อไปนะครับ จากฟินยาครับ ฟินยานี่มาสายโรแมนติกมากครับ ถ้ามีคนชอบและอยากได้เป็นแฟนจะจีบยังไง ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยจะจีบคนอื่นนะ ก็ คุยกันไปเรื่อยครับ รอสนิทสนมกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็คุยครับ แล้วก็แบบไปเที่ยวไหนมา ก็ซื้อของมาฝากเขาบ้าง พอถึงเวลาจริงก็ไปบอกชอบเขาตรงๆ แต่ถ้าได้ก็ได้แหละ แต่ถ้าไม่ได้ก็กลับมาเป็นเพื่อนใหม่ครับ ไม่ต้องน้อยใจ ส่วนข้อที่2 เคยคิดที่จะเป็นเพศที่3ไหม
ああ、セックスやりたいな。
เปล่าครับ <laughs> ไม่ไปนะครับ ล้อเล่นครับ ข้อ3 แนะนำวิธีการจีบคนที่ชอบให้หน่อย ก็เหมือนข้อแรกเลย มีโอกาสก็คุยครับ ไปไหนก็ ซื้อของมาให้บ้าง แล้วก็ บาบาบาอะไรคิด แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> ก็ ผมจีบคนไม่เป็นด้วย ก็เข้าใจผมหน่อยนะครับ ว่าแต่พิญญาแอบชอบใครเหรอ ถามแบบเนี้ยฮะ คนต่อไปจากโปรดิวเซอร์นะครับ OKPL นะครับเขามีช่องใหม่แล้ว จะทำ House Tour ไหม จะว่าไปก็ได้ ไม่เอา House Tour เอา Room Tour ถ่ายคลิปเจอกัน ส่วนจะ collab กับคนอื่นไหม อันนี้ยังไม่รู้ครับ แต่น่าจะมีนะ น่าจะมี เคยมีแฟนมาแล้วกี่คน แฮชแท็กติดตามผมด้วย ไปติดตามช่องเขาเดสงสารครับ เคยมีแฟนมาแล้วกี่คนเหรอ 2 คนครับ อันนี้จาก นอพอนะครับ ก็ช่องเขาชื่อ Perfect นะครับ แต่ยังไม่ลงคลิปเลย ผมงงอยู่ ถ้าอนาคตมีล้านซับจะแจกอะไรไหม อันนี้ไม่มั่นใจแต่น่าจะแจกนะครับ มั่นใจ <laughs> มั่นใจเลยทีเดียว ข้อ2ถ้าได้ล้านซับเราจะทำต่อไหม ก็ทำต่อครับ ข้อ3ถ้าอนาคตมีคนเม้นด่าจะทำยังไง ก็อยู่ที่คน คอมเมนต์นั้นด้วยนะครับ แบบสมมติว่าผมทำอย่างหนึ่งเขามาด่าอีกแบบหนึ่งอันนั้นผมก็ต้อง report นะครับ เพราะเขาพูดไม่ตรงกับที่ผมทำ แต่ว่าถ้าสมมติผมทำแบบนี้แล้วมันผิดพลาด แล้วเขามาด่าผมว่าทำแบบนี้มันไม่ดีอะไรแบบนี้ อันนั้นผมก็เข้าใจเพราะผมผิดเอง ไปครับ โอ้อันนี้จากโฟกนะครับ ก็ โฟกนี่ไม่ค่อยมีใครเห็นกันนะครับ เพราะว่า เขาจะมาแค่ 0.3 วินาทีแบบเข้าทัวร์ปั๊บปึ้ง อ้าวสวัสดีโฟก นายเป็นยังไงบ้างอ่ะ ฟุบหาย แบบ ว้าวหาย <laughs> มาแค่ 0.3 วิเอง เขาถามง่ายมากครับ อายุนะครับ ตอนนี้อายุ 13ครับ จะปีนี้ 14 นะครับ แล้วก็ชื่อเล่นชื่อยูน ชอบเรียกตัวเองว่าพยูน แต่เพื่อนชอบเรียกว่าปลาย แล้วก็ข้อที่3ครับ ชอบเล่นกีฬาอะไร ก็ ส่วนตัวเล่นได้ทุกกีฬานะครับ ก็ผมเป็นคนชอบออกกำลังกายแล้วก็ ถ้าถามว่าชอบอ๋อ ชอบบาสครับ เล่นบาสนี่มันสุดแล้วครับ เท่าที่เล่นมา คนต่อไปนะครับ อ๋อ อันนี้ข้อสุดท้ายครับ ชื่อว่า เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ชื่อว่า ของน้องข้าวปุ้นนะครับ เขาถามมา ชอบเกมอะไรมากที่สุด ถ้าในมือถือชอบ ROV มากที่สุด ใช่ เอาจริงมีหลายอันแหละ แต่ถ้าชอบมากที่สุดก็ชอบ ROV ถ้าในคอมนะครับ ชอบ Phasmophobia เพราะมันเกมแบบแนวท้าทายดีถึงจะยังไม่เคยเล่นก็เถอะ ข้อ2 ทำไมถึงอัดคลิป ก็เหมือนของก้าเลยครับ ว่าง อยากได้ตังค์ ทำไมถึงตั้งชื่อช่องว่า CHAOS Time อันนี้น่าสนใจอ่ะ ก็คือแบบว่า เมื่อก่อน มันมีการ์ตูนไอ้เกมเกมหนึ่งที่มันชอบพูดแบบ Chaos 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 คือผมก็ชอบตัวละครนั้นมาก แล้วคือเรามาแปลไทยดู Chaos แปลว่าบ้าบิ่น ส่วน Time แปลว่าเวลา ถ้ารวมกันมันก็แบบว่าประมาณแบบว่าเวลาแห่งความสนุกประมาณนั้นเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ CHAOS Time ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าของกิจอยู่ไหนกิจเขาไม่ร่วมเล่นนะครับ กิจเขาไม่ชอบ ก็เรามีคดีกันนะ ต้า เราเดี๋ยวทำ room tour ให้เอาเป็นที่นอนผมแล้วกัน โอเค ไปเจอกันเลย เปิดไฟ ชึบ อันนี้เป็นห้องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของใต้บันไดแล้วก็เป็นบันไดทางขึ้นไปด่านฟ้า ที่นี่เป็นที่ออกกำลังกายครับ บางครั้งผมก็เนี่ยปูฟูกนอนตรงนี้ ตรงนี้มีตู้ปลาครับ ปลาสตอ ปลาเทพา ปลา red tail แล้วก็ข้างนอก ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะ แต่ข้างนอกจะเป็นเล้าไก่นะครับ ก็ถ้า ไม่เรียกว่าเป็นชั้นสัตว์เลี้ยงเลยตรงนี้ก็มีปลากัด2ตัว แล้วก็ชั้นเก็บของชั้นวางชั้นอาหาร ตรงนี้ก็จะเลี้ยงนกไว้นะครับ อันนี้โอโม่ทันเดอร์ แล้วก็กัด อันนี้ผสมกันอยู่ ก็เลี้ยงไว้ครับ แล้วก็อันนี้ตู้เปล่าหนอน แล้วก็กิ้งก่า bearded dragon ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ก็แค่นี้ครับ บ๊ายบาย